ประโยชน์ของบีทรูทกับผู้สูงอายุ คุณรู้หรือไม่บีทรูทเป็นตัวช่วยสำคัญที่ดูแลสุขภาพหัวใจของผู้สูงอายุด้วยไนเตรตธรรมชาติในบีทรูทช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตลดความดันโลหิต และลดโอกาสเสี่ยงโรคหัวใจอีกทั้งยังช่วยให้ผู้สูงวัยมีพลังงาน และความกระฉับกระเฉงมากขึ้นในทุกวัน บีทรูทเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์สมองลดความเสี่ยงโรคทางสมองเช่น อัลไซเมอร์ไนเตรตยังช่วยพัฒนาการทำงานของสมองในส่วนของความจำทำให้สมองของคุณพ่อคุณแม่ปลอดโปร่งทุกวัน ไฟเบอร์จากบีทรูทช่วยเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหารลดอาการท้องผูกในผู้สูงอายุพร้อมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินซีจากธรรมชาติช่วยให้ผู้สูงอายุต้านทานโรคและรู้สึกแข็งแรงจากภายใน ลองง่ายๆทำน้ำบีทรูทปั่นแสนอร่อย หรือเพิ่มบีทรูทในสลัดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ประโยชน์แบบเต็มที่ทุกวันอร่อย และดีต่อใจได้ในหนึ่งคำ ให้บีทรูทดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักกดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ เพื่อกระจายความรู้ดีๆ สู่ผู้อื่นพร้อมเริ่มเปลี่ยนแปลงสุขภาพวันนี้ไปด้วยกัน